แบ่งกระบาลแยก ดักยิงหัวนี่เป็นงานที่ดีนะ งานมันเร้าใจแถมได้เที่ยวบ่อย มึงมั่นใจได้เลยว่ามึงจะไม่อดตายแน่นอนเพราะยังไงก็ตามถ้ายังไม่ตายหากันหมดจนเหลืออยู่แค่สองคนแล้วก็ต้องมีใครสักคนอยากเจือนอีกคนทิ้ง
ใครยิงกู ตายตายตาย
โอ้ โง่ ฮัลโหลเอ่อพ่อเหรอครับเอ่อ ผมไม่ใช่โรคจิตบ้าปืนนะพ่อผมเป็นนักฆ่านะ มันจะเหมือนกันได้ยังไงอันนึงเป็นงานอันนึงเป็นอาการประสาทแดกผมจะพูดตรงๆเลยนะพ่อแม่กูนะไม่สนเหี้ยอะไร มันเห็นกูแน่เลย เชี่ยเสือกเห็นจริงๆอีก นั่งกินกาแฟรอตรงนี้แหละอืมเยี่ยวใส่คนไว้ด้วยเฮ้ยเกือบแดกเยี่ยวตัวเองนั่นไงความรู้สึกเหรอใครที่ออกอาการมากกว่าคนอื่นนะเหรอก็ไอ้พวกหน้าตัวเมียที่เอาถ้วยรางวัลกอล์ฟหวดหัวเมียตัวเองจนดับไง มือโปรของแท้มันต้องมีมาตรฐาน มึงต้องเข้ม มึงต้องเจ๋ง มึงต้องมีแผนที่จะฆ่าทุกคนที่มึงเจอหน้ารวมทั้งมึงด้วย เออพ่อครับเออ พ่อเออโถไปเรียกแม่มาคุยเหอะ